ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี้เรากลับมาอยู่เกม State of Decay ภาคที่สองใน ดี แอล ซี Heartland ใน part ที่ห้ากันแล้ว
My science team was assigned the name Echo Lab.
ทีมวิจัยของฉันมีชื่อว่า
Initially, most of the lab focused on anti-Zed weapons with minimal acoustic presence.
Eco Lab โดยจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องของอาวุธ ต่อต้านพวกซอมบี้
After all, if the Zeds don't hear you, they probably won't chase you.
แต่จากนั้น ก็ถ้าเกิดว่าเจ้าซอมบี้เนี่ยไม่ได้ยิน
My own small group explored undead biology.
ก็คงไม่ไล่ตามเรา กลุ่มเล็กๆของฉันเนี่ยก็ได้วิจัยสิ่งมี
Specifically,
ชีวิตที่ที่เสียชีวิตแล้ว
we studied the blood plague.
แล้วก็วิจัยเรื่องเกี่ยวกับ Blood Plague นะแค่นี้คือเมื่อกี้นะมีคนมาบอกเรานะ เออว่า เออว่านี่คือเรื่องของไอตัวด็อกเตอร์นะ ก็บอกว่า เออ ตอนนี้เราก็มีแผนแล้วล่ะ แล้วก็จะให้เราช่วยนะฮะแน่นอนว่าเราก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วแน่นอนเราจะใช้ตัวของนี่นะฮะ ชาเวตนะฮะในการไปจัดการนะฮะ และชาเวตจัดการ ชาเวตก็จะเป็นวันนี้ชาเวตจะได้ฉายเดี่ยวนะครับ แล้วก็จาก part ที่สองนะครับ part ที่หนึ่งมีน้องบอกว่ามีคนบอกว่าว่ามันมืดลงนะ ผมก็ไปปรับให้ละ คงอาจจะสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ นี้จะสว่างขึ้นมาหน่อยละ โอเค เดี๋ยวจะไปที่นู่นกัน ระหว่างนี้ก็ไป เฮ้ย อะไรอ่ะ มี
Oh, fuck, they in trouble.
เอ้ย น่าจะเดือดร้อนกันนะ อะไร มีอะไรเกิดขึ้น เอาบัตรครบแล้ว ที่ไหน เอาข้างหน้านี่เอง โอเค เราต้องเข้าไปช่วยครับ
Ugh, gross.
เฮ้ย
Stay strong, amigo.
ใจเย็นนะพวก Stay strong
Okay, whatever.
โอเค นี่ก่อน ฮึบมาดิ นี่ไง เอาดิ อ๋อลืมเปิดไฟ
I'm busted up.
ว่าอยู่มืดจัง เอาดิ เอาดิ โอเคกระสุนหมด โอเค นะ เอาดิ เอาดิคืออะไรอะ แอซิดช่วยเหรอ
Just heard some showering.
โอเค ก่อนช่วยก็พอดีแหละ วันหนึ่งนะ
Damn, this shit is heavy.
เป็นไงบ้าง <laughs> ใจหนึ่งก็อยากช่วยนะ ใจหนึ่งก็อยากจะเก็บของก่อนนะ ว่าไง Up close ช่วยแอซิดก็นี่ไง แอซิดคมๆเนี่ย อ๋อ เหลือตัวหนึ่ง อ่ะ ตีไปแล้วกันนี่ ทูอีซี่ไปหนึ่ง นะ
Well, you know, you shouldn't have to do that.
โอ้ เออ จริงๆนะไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะ เอ้าทำไมอ่ะ
Take it. It's all yours. But now you owe me a favor.
เอาไปเลย แต่ ว่า
It's useful.
นี่ติดหนี้ฉันแล้วนะ เอานี่ไปเลย เอานี่ไปก่อน คุยเหรอ ไปคุยก่อน อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ดิ
What do you want?
ต้องการอะไร อยากจะไม่ชัวร์ว่าโอเคอ่ะ เฮ้ย ดูต่อสู้ดีนะ เออเราต้องการคนอย่างคุณในนี่ เออว่ะ
No, hun.
เออ ไม่อ่ะเธอ
Got it.
อ้าว โอเค ไงก็ไม่
Look, I don't really talk much.
คือนะ คือฉันไม่ ค่อย
To people, at least.
พูดบ่อยนะกับ คน
No offense.
ไม่ได้ต่อต้านอะไรหรอกนะ
Uh-huh.
โอเค
Uh, my favorite.
ไม่ต่อต้านก็ไม่ต่อต้าน Leave when you're ready โอเค ขอ ขอรู้อีกหน่อยได้ไหม
Check this out.
อาหารเยอะแล้วอ่ะ เลี้ยงไว้ก่อน
This is how you get that, man.
โอเค งั้นเดี๋ยวไปนะ โชคดี <laughs> น้ำมัน เรียกว่าสร้างงานไว้ อ้าว น้ำมันอะไรมีปืนไหมเนี่ย เรียกว่าวางงานไว้แล้วไปละ โชคดี หวังว่าเธอจะเข้าใจ ไปเลยเด้อ อย่างน้อยก็ได้ <laughs> สะพายมาหน่อย
I, uh, just ran into a really odd woman out scavenging.
เออ เออเจอผู้หญิงที่ ค่อนข้างแปลกๆ
She did let me take some of the gear I found, so she's not entirely unfriendly.
อะนะ เธอก็ให้ ฉันเอาของบางอย่างไปได้แล้วก็ แต่เธอก็ไม่ได้เป็นคนไม่ friendly สักทีเดียว โอ้ นั่นก็ดีแล้วนะ อืม ใช่ ดีแล้วล่ะ คำถามหลักที่อยากจะพยายามจะตอบก็คือ
Blood plague come
บัตรเพลงนั้นมาจากไหนกันแน่
Scattered reports of
เราก็ได้ค้นคว้าหา report ต่างๆ ที่มีผลข้างเคียงระหว่างที่เกิดภัยพิบัติแห่งนี้ เพลงซอมบี้ก็ได้ไม่ได้ปรากฏในนี้เลย แล้วไอ้พวกซอมบี้นั้นมันวิวัฒนาการอย่างไง
Artificially induced.
เป็นธรรมชาติของมัน
Like those kept me
หรือเปล่า
very busy, I can assure you.
คำถามเหล่านี้ก็คงทำให้ฉันได้ ต้องหาคำตอบต่อไป
Glad you made it. Let me brief you on what's next.
ขอโทษที ครับเมื่อกี้อาจจะไอเยอะนิดนึง คือยังไงเอ่ย นี่ นี่ไง มันก็ยิงมันก็มากันดี เด้อ จำเรื่องเพกวอลได้ไหม เดี๋ยววันนี้จะโชว์วิธีการทำลายมันให้ดู โอเค ไปเลย นะ ไปเลยครับ นี่วิจัยกันเมามันเลย ด็อกเตอร์
Take care.
โอเค take care ไป ไปก็ไปครับ มาขึ้นรถผมนี่ อย่าเพิ่งนี้คน โอ้ ว้าวดังเหลือเกิน
Now, I told you already that these walls are completely immune to attack.
อย่างที่บอก อะนะ กำแพงพวกเนี้ยมันช่างต่อ ต้านการโจมตี
You're surrounded by a toxic soup that'll kill you quick.
แต่ก็ มีพวกเหมือนควันซุปอยู่ใกล้ๆอ่าฮะ
Uh-huh.
โอ้ ปืนเยอะ ปืนเยอะ เดี๋ยวค่อยมาเอา ไป ทำยังไงเนาะ
Okay, hold up for a second.
โอเค รอนี่สักครู่ โอ้ นี่ไง คุยกับกัปตันแล้วก็เรียนรู้วิธีการจัดการนะฮะ กัปตัน ไหนดิ
Here are some toys the doc made with those harvested poison glands.
จัดการไง นี่เป็น ของเล่นเล็กๆน้อยๆที่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ได้ทำมานะนะ
I call them plague busters.
เรียกมันว่า Plague Buster
Now, let's go see how they work.
อ่ะ มาดูที่วิธี ใช้มันเป็นยังไง
You see that red bloater belly behind the cloud?
เห็นไหมไอ้ไอ้ควัน แดงๆตุ่มนั้นน่ะ
That's the spot we need to target with all our attacks.
เราต้องปาใส่ไว้ตกจากตรงนั้น
Go ahead and throw one of those plague busters into the cloud and see what happens.
คือปาพวกเนี้ยไปตรงนั้นแล้วลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อ ได้ครับ นี่ใช่ไหมฮึบ
Fire in the hole!
Now, see
โอ้ นี่แหละ สิ่งฉันบอก
toss that plague buster, then hit that bloater belly hard.
จากการ Plague Buster ทำลายมันตรงๆ
Only that exposed bloater belly can actually be hurt. Other spots on the
เพียงแค่ การทำลายนั้นเพียงเท่านั้น โอ
armored up.
้คือปาเสร็จแล้วยิง
One thing to remember, this is gonna draw a bunch of plague zombies, so be ready.
เตรียมพร้อมด้วย
See the difference?
อ๋อ นี่ไงมันมีเรื่อง อ๋อ
Gas, and the bloater belly loses
เสียงเขาแตกต่างไหมไม่มีควัน
shell.
ไม่มีกลิ่น แล้วก็การ
Damage that exposed bloater belly with bullets, explosives,
ปกป้องน้อยลง สามารถที่จะทำลายไอ ตัว
even pointy sticks.
ท้องนั้นด้วยอาวุธปืนหรือระเบิด
It regenerates that shell pretty quick.
แล้วมันก็ แล้วมันก็เป็นมันนี่มาไวมาก โอ้เย็นไวมาก โอเค
We're fucking this thing up!
อ๊บ
Kill that fucking thing!
แต่ไม่ได้ซอมบี้มาเต็มเลย แล้วก็สูญหมดแล้วด้วย
Last Magnum B.
จริงไหมเนี่ย
I'm getting low on that. One more push and we got it!
ไอ้ ไงอุ้ย คนแรง
I'm getting low on that.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสียงคุ้นๆ
Much left of that.
ว้าว
That was the last one.
ขอหน่อยวะ
That's my last shot.
นี่ไง กระสุนหมด โห เอ้ยนิดเดียว นิดเดียว จะแตกแล้ว เอ้ย เอ้า
It's gonna turtle up!
อ้าว หมดแล้วเว้ย วัยรุ่นเอ้ย
Gotta move faster next time.
เดี๋ยวเยอะไปปะวะ ฮัลโหล เยอะไปหรือเปล่า คือจริงๆผมก็ไม่ได้เตรียมพร้อมหรอกว่าผมจะเจอเยอะขนาดนี้นะ จริงๆ
It's like a giant pile of plague muertos.
<coughs>
I need a break.
เอ่อ
Okay.
นี่ไง มา โอ้โห ตีแดงเบาจัด
One more thing we should talk about. That's how it's done.
อีกทีนึง
As you can see, taking one of these plague
เออ อุ้ย อีกทีนึง
down is not an easy task.
อีกทีนึง โอ้โห ไม่รอดว่ะ ทำไงดีวะ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งกลับ
It's gonna turtle up!
โอ้โห เรียบร้อยหมด ติดเชื้อด้วย
Damn it. Too slow.
search ก่อน search อะ ช่วยยิงหน่อยดิก็คือผมมันไม่พออ่ะนะ
That much time with the damn zombies would make me sick.
ฉันรู้ว่าเวลาเนี่ยมันทำให้ซอมบี้เยอะเนี่ยมันทำให้ฉันป่วยมากๆเลยก่อน ป่วยช่วยด้วย
How much left of that?
คือผมติดเชื้อน่ะจริงๆแล้วผมเออ <coughs> วิกฤตวิกฤตโอ้วิกฤตอีกนิดเดียวเองอ่ะ
I'm starting to fade.
The doc has
As we researched Blood Plague,
เอ้ย รีคูได้เหรอ
I decided that we needed additional field testing. I wanted to find a secluded region that would allow us to study how this contagion might be evolving in isolation.
มันมันตีไม่ แตกไง คือมันตีไม่แตกอ่ะ โอ้โหเอ้ย
I convinced the men in charge that Trumbull Valley would offer an ideal location to test my theory.
เริ่มอ่าน เลย ดิฉันก็ได้ พูดคุยกับคนที่ดูแลเทมบูบาเล่
Thanks.
เรียบร้อยแล้ว
It's nice to be part of a team again.
อ๋อ
Let me call the doc and let her know.
แต่มันโอ้ โหเสียดาย
Hey, Doc, it's me.
ว่ะ
Just wanted to confirm my transfer to Jurassic Junction.
เฮ้ยด็อกนี่คือผมนะ ผมจะบอกขอย้ายไปที่ Jurassic Park Junction
Message received, Captain.
โอเครับทราบ แล้วกัปตัน
I'll begin relocating operations to our designated overlook position.
เดี๋ยวจะ คุยเรื่องโอเลการจัดการใหม่
Understood. Logan out.
เรื่องเกี่ยวกับระบบแผนการจัดการใหม่นะ
Ah, yes.
แล้ว ก็เออ
I'm gonna miss that sunny, warm disposition.
ฉันก็ คิดถึงไอ้ไอ
All right.
ร้อนอุ่นๆแน่ๆ
Let you show me where I'll be bunking.
<coughs> เอาละไหนดูซิว่าพวกเจ้าพวกแอร์อยู่ไหน
Let's do it.
โอเค
I'm sick.
คือมันนิดเดียวมันตีไม่พัง เลย
Real sick.
ฉันป่วยป่วยจริงๆ
Better get the doc.
ไปหาหมอดีกว่า เออรู้แล้วแหละแม่งตีไม่แตกพวกผมว่ายากมากเลยนะถ้างั้นถ้าตีต้องตีแล้วก็เอากระสุนไปเยอะอยู่นะ เออระเบิดกระสุนต้องพร้อมอ่ะเนี่ยเขาว่าแค่นี้ไม่พอสไนโคตรไร้ประโยชน์จริงไร้ประโยชน์ เอาละเรารู้ละว่าจุดอ่อนเป็นยังไงนะ เราจะกลับพาไอ้บักทหารเนี่ย พาบักโลแกน บักโลแกนไปกลับบ้านนะของเรา มันก็ไปรักษาบักชาเวตด้วยใช่ไหมบอกโอ้ยเพิ่งหนีซอมบี้มาติดเชื้อร้ายแรงมาปุ๊บกูก็เป็นอีกละอืมเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนี่ไงขึ้นมาเลยฮึบ
How the hell do screamers end up looking so damn weird?
เอ้ย ฮึบ
You've done a pretty good job fortifying this place,
ทำงานได้ดี หาที่นี่นะ
but I might be able to provide a few tips.
แน่นอนว่าฉันคงยังจะช่วยอะไรได้บ้างสักนิดหน่อย
This is where we eat, sleep, and try not to die.
นี่แหละ ที่ฉันนอนกินแล้ว ก็เอาชีวิตรอด
Thanks for letting me join your team. I'll be here when you need me.
เฮ้ย รู้สึกดีมากเลยนะที่ให้จอยทีมด้วยอ่ะเดี๋ยว ฉันจะไป
There's one more thing we should talk about.
แล้วเจอกันเอ้ยไม่อยากที่จะพูดถึงนะ
So crowded in here.
โอ้คน เยอะชิบหายเลยเฮ้ย
Hey there, I've been listening to your chatter over the radio, and you're doing it all wrong.
คือฟัง การพูดคุยอยู่นะ ทำเรื่องราวผิดอยู่แน่ๆเลย
Lucky for you, I'm here, and I'm willing to help you out.
โชคดีเหลือ เกินฉันอยู่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกคุณน่ะนะ
Who is this? What do you want?
ใครเนี่ยต้องการอะไร
I'm
ฉันก็แค่คนที่สามารถที่จะปลดล็อกปัญหาของคุณได้นะ ก็แค่ออกมาคุยกันดิ อืม เจอบุคคลเนี้ย เจอบุคคลอีกแล้ว
I got serious doubts about this plan.
อืม
I can't believe I'm living in a home decorated with dinosaurs.
ฉันไม่เชื่อเลยฉันอยู่บ้านที่โม จากไดโนเสาร์
My little brother would have loved this place.
น้องชายตัวนี้ก็ชอบมันแน่ๆเลย เอาล่ะ คือยังไงสิ บูท โอ้โห บูท ใช้อะไร ใช้ยาอาสาเพื่อบูท อืม เก็บไว้กัน อะไรอะ ยืดออกกำลังกาย เฮลรีเจน โห โคตรโกง <coughs> เดี๋ยวดูซิมีอะไรไหม เดี๋ยวอัปเกรดไม่ได้ ระเบิด อาหาร เจน อ๋อ เปิดเจน เอาล่ะ เตียงไม่พอหนึ่งใช่ไหม ก็อัปเกรดได้ไหม ใช้สิบเลยเหรอ เออ เราไม่พอเหรอเนี่ย เราไม่พอเหรอ โอ้ว้าว งั้นก็ ฟาร์มออกอันนึงแล้วกันนะ ฟาร์มเขาให้ ออกทำไมวะ เดี๋ยว ผมก็ลืมนึก เออ ผมออกทำไม อ๋อ นี่ไง ได้อัปเกรดได้ แล้วก็อัปเกรดเป็น เพิ่มโมราด อันนี้อ่ะ ฮึบ หมด สีแดงอลามหมดเลยเดี๋ยวต้องไปหาเหล็กเพิ่มอย่างแน่นอนนะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทำ quest ของอันนี้ด้วย Delta Squad อ้าว นี่ไงหาเดลต้า โอ้โห quest เต็มเลยเว้ย ไปหาไอซ์บีดีกว่า
I'm heading out to see what this weirdo on the radio wants.
ควินซี่ นี่
I'll see you soon.
ดีเดี๋ยวเจอ
And now she's listening in on us.
กันนะ โอ้ เธอก็แอบฟังอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
Wonderful.
Only one listening in on the radio chatter around here?
นี่คุณคิดว่าฉันเป็น คนเดียวที่ฟัง
That's precious.
เรื่องพวกคุณคุยได้ไง คุณคุยคืออะไร วะ
This place sure has a lot of room for good facilities.
คุณคุย กันได้ไง เออ พื้นที่นี้ก็ยังต้องการคนอีกนะ เออ ได้ ต้องการได้นะ เก็บก่อน <coughs> กระสุนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แบบนี้ อืม ดูสิ เอ เค มาหนึ่ง เออ นี่แหละ รอด เอ้ย กระสุนเยอะจังวะ โอ้ อันนี้ เอาไปเยอะ โอเค
I got a lot of happy memories of this place.
มีความรู้สึก มี ความทรงจำดีๆกับที่นี่อย่างมาก
A lot of sad ones.
อะไร วันที่คุณมาถึงวันที่เรามาถึงนั้น
It was clear that the isolation of the valley had allowed the Blood Plague to develop in
เราก็ได้ ทำการจัดการ วาเล่เรียบร้อย แล้วก็
unusual ways.
ปล่อยให้บัตรเพจ
However,
ทำงานของมัน
before we could fully investigate,
ในก็ตามนั้นก่อนที่เรา
we became stranded in this area after the bridges were destroyed.
จะ ตรวจสอบอย่างเต็มที่แล้ว
Now the valley was truly isolated.
แล้วก็พบว่า หุบเขานี้ ก็ได้ถูก
Every living person here was trapped
กำจัดล้างเรียบร้อย ทุกๆสิ่งมีชีวิตที่นี่ถูกกัดขัง
and surrounded by the dead.
แล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ไม่รู้สินะ ผมก็แค่อยากมีชีวิต ไอซ์บี ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวละครมีตัวแน่เลย แล้วก็ไอตัวที่เราเจอเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครสำคัญ แต่ต้องเล็งไว้ สำคัญแน่ๆ เอาล่ะ อยู่ไม่ไกล ก็ถึงแล้ว ดีที่ว่ากำจัดเพกฮาร์ดไปได้แล้วนะ แถวนี้ก็โอเคอยู่ บ้านอยู่ไหน โอ้ ไม่ไกลเลย ไม่ไกล หาเหล็กด้วย เดี๋ยวในระหว่างที่เนี่ยจะหาเหล็กเพิ่มด้วย อืม อืม ชนแบบไม่สนใจใคร โอ้ ร้าน อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ โอเค เฮ้ย มาดิ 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 มาดิ
You finally got here. Looks like you know how to follow directions.
โอ้ มาที่นี่แล้วสินะ
Exactly the skill set I'm looking for.
ตามที่ที่ถูกเลย นี่แหละเป็น skill ที่ฉันต้องการ อันนี้คือเอส
I guess that deserves a thanks.
บี ฉันคิด ว่า
Now, let me explain what you're going to be doing.
ที่จะควรจะรับความขอบคุณนะ โอเค อยาก จะอธิบายสิ่ง
I just need you to drive to a couple of locations and read messages over the radio.
ที่ต้องทำนะ คืออยากให้ คุณขับไปที่ที่บางอย่าง แล้วก็อ่านจดหมาย
I don't know.
ผ่านวิดีโอ
Sounds fishy to me.
ไม่รู้ดีดูแปลกๆ
Uh, no, seriously, that's basically it.
นะ จ ริงๆ มันก็ง่ายๆแบบ นั้นแหละ
But if you do it right, we're gonna be rich.
แต่ถ้า ทำได้ถูกต้องเรารวยแน่ๆ
All the supplies you ever wanted.
supply ทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ตรง นั้น
So, what you think?
คิดว่าไง
You ready?
โอเค ไป
<laughs>
ขำอะไร
You are really precious.
คุณแม่ง โคตร
All right, let me know when you reach the first location.
ยอด จริงๆโอเค ไปถึงจุด แรกแล้วบอกนะ
Sure thing, kid.
ได้เลยหนู โอเค ปั๊มน้ำมันพอดีเลย หืม ปั๊มน้ำมันเนี่ย แวะเติมน้ำมันด้วย
I am so glad I heard your chatter on the radio.
<coughs> อืม ฉันรู้สึกดีมากเลยที่ได้ยิน เสียงพวกเธอคุยพวกคุณคุยกันนะ
Most people in this valley don't have the vision to understand what I've accomplished.
นะ คนส่วนใหญ่ที่เนี่ยไม่ค่อยเห็นถึงเป้าหมายที่ฉันกำลังจะทำอะนะ
Right. I'm almost to the first site.
เฮ้ยกำลังไปถึงจุดแรกแล้ว
Roger that.
รับ ทราบ
What's the Zed situation?
The situation is bad.
โอ้โห
That's a lot of plague zombies.
ซอมบี้เยอะจัด
You gotta clear them out. Too much plague in here is bad for the signal.
เคลียร์เคลียร์มันหน่อยละ กันนะ โอเค นี่ สอง สาม สี่ อุ๊ย แม่แอบตีให้ตกใจ มาดิ หนึ่ง สอง สอง เอ้ย เกือบ อุ๊ย หลุดมาได้
Time to reload.
อุ๊ยหมดพอดีเลย สักเขาให้ มีโบลเดอร์ตัวนึงใช่ไหม รอสักครู่ ขอใส่กระสุนก่อนนะ เปียะ เปียะ ตัวหนึ่งอยู่ในบ้านใช่ไหม เปียะ บอกฉันทีว่ามันนอนจ้องป้องอยู่ข้างหลัง ใช่ไหม นอนอึ้ง อ๋อ นี่ไง อึ้งอาบอยู่ นอนอึงอาบอยู่เหรอ ขออนุญาตเก็บได้ไหม
Careful.
นี่ไง ไหนๆก็มาแล้วขอเก็บหน่อย เรียบร้อย อันนี้คืออะไร ปีนไปบนรูปท็อป อืม มันปีนขอรูทก่อนได้ไหม
This should be useful.
น้ำมัน เอามาก่อน สำคัญ น้ำมันนะ เก็บไว้ด้วยอันเนี้ย อ้วก ซอมบี้ อยากได้น้ำมันอ่ะ ขอได้ไหมโอ้โหเหมือนรู้อ่ะ
What a pile of crap.
ขออะไรได้สิ่งนั้น ยิ่งกว่า จี เอ็ม เอาล่ะ เติมน้ำมันสักหน่อย ขึ้นไปข้างบนจะมีอะไรวะ จะลองขึ้นไปดูฮะ ฮึบ โอเค ข้างบนนั้นมีอะไรกันนะ อืม วัวนั่งนานได้อยู่นี่ นี่ไง
Hey, you all right?
เฮ้ย โอเค ไหม
You still got that message I gave you?
ในจดหมายฉันส่งไป หรือเปล่า
I'm here.
ฉันอยู่ นี่
You sure this message isn't a waste of time?
แน่ใจว่า ไอ้เมสเสจเนี่ยไม่ได้เสียเวลา
It's for science, babe. Just read it.
เฮ้ย นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะเธอ
Hold the newsreader's nose squarely, waiter, or friendly milk will countermand my trousers.
อะไรเป็น บทความเหรอ
That's it. One down, one to go. Get out there, Tiger.
หนีออกไป
Soon after the bridges went down, we stopped receiving outside broadcasts.
อะไรอะ เมื่อไหร่ที่ ตอนที่สะพานถูกกำจัด
I still don't know if our situation is known to my superior officers.
ลง แล้วก็ไม่รู้สถานการณ์อีกต่อไป
I expect they assume we're dead.
แน่นอนว่า พวกเราคนใหญ่คนโตก็ตีความว่าเรา ได้เรียบร้อยแล้ว
Completely on our own, and facing a threat far greater than anticipated.
เราก็ได้ถูกทิ้ง ไว้คนตัวคนเดียว ไว้กับ ต่อสู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่
I'm afraid our team did not fare well.
แน่นอนว่าฉันกลัวว่าทีม ของเราก็คงไม่ได้คิดแบบ
There's big stuff going on outside this little valley, you know.
นั้น มี อะไรบาง อย่างที่อยู่ข้างนอกนั้นน่ะ
Things that most people have no clue about.
นะ แล้วอย่างที่ คุณรู้ทุกคนก็ต้องการมันเหมือน
I don't know.
กัน คืออะไรวะ
Sounds fishy to me.
ไม่รู้ดิดูแปลกๆ คืออะไรวะ ก็มันคือเราเดินไปเพื่อท่องกรเหรอ เหมือนกรเมื่อกี้ผมก็ไม่เข้าใจด้วย ประมาณแบบหนังสือพิมพ์ อะไรสักอย่าง ไอเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่หนังสือพิมพ์หรอก ไอจักรนอส ไม่คุยได้หรอก ไปดีกว่า นี่ลิฟต์ที่ที่คุ้นเคย เอ่ม ไม่ชอบเลย ไอเสียงเมื่อกี้
On site and on task.
ถึงที่และถึง
Okay, same deal as before.
จุด หมาย
Kill the Zeds, then make the broadcast.
โอเค ฆ่าปีศาจ แล้วก็ ลองไป ติดต่อข้างบน
Wait, is this right?
เดี๋ยวนะ นี่ถูกต้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
Damn, we should have hit this place a while ago.
หืม น่าจะมาลุยที่ตั้งนานแล้ว มันมีอะไร
I'm sure I've lived in worse places, but I can't think of any right now.
ฉันอยู่ในที่ที่แย่ แต่ก็ไม่คิดว่าแย่ขนาด นี้อะไรอ่ะ
I can't believe I'm playing along with this crap.
Crap.
ยังไม่คิดเลยว่าฉันต้องมา
Come on, don't wuss out on me now.
ทำอะไรแบบนี้
Read it.
โอเค อย่าเพิ่งเชื่อกันหน่อย
What is this that roareth thus? Can it be the motor bus?
Terrible motorbike must translate. Continue calls for clambake.
อะไรวะเนี่ย แปลไม่ค่อยออกอะทุกคนผมต้องขออภัยด้วย
And now we wait.
บางอย่างแปลไม่ออกจริง
Order derived.
<coughs>
Kilo Angel twenty-two Mike.
ฮะ ได้ถูกคำ สั่งแล้ว
Holy crap, it worked.
คีโร่กำลังมา เฮ้ย
Go to the third site, hurry.
เฮ้ย อะไรอะ ไปที่จุดสุดท้ายนี่ไง
That's all for now.
Jurassic Junction, this is Doctor Hoffman.
อะไรอะ Meet the enemy
I have something important to show you.
มีอะไรที่อยากจะบอกอะนะ
Meet me in Marshall,
ไปเจอที่ มาเชล
and be careful on your way here.
แล้วก็ระวังด้วยระหว่างทางที่มา อ้าว
Time to reload.
หนึ่งนะ
Aim for its head!
นี่ไง นี่ไง สามทีไป เน้นๆ วิ่งมาเฉย โอเค อีกที่หนึ่งอยู่ไหนนะไหนวะ โอ้ ฮีโร่เนี่ย โอเค อู้เปี้ยงเข้าให้
Hold on. What was that weird voice I just heard?
เดี๋ยว ก่อนนะ เสียงแปลกๆที่ยินคืออะไร
That was Cleo.
นั่นก็คือซีโอ
Nobody's exactly sure what she is.
ไม่มีใครมั่นใจแน่นอนว่า แต่เธอแต่ว่าฉัน
I mean, nobody but me.
เข้าใจมันอะนะ
I started hearing her broadcast not long after the outbreak.
ฉันก็ได้ยิน มันพูดนานมา แล้ว แต่ก็ต้อง
Took me a while to get the right gear to pull off this trick.
มันต้องใช้ คำบางอย่างเพื่อจะดึงให้มันมานะ
And if it actually worked, I just discovered the key to infinite supplies.
แล้วมันก็ได้ผล ฉันก็ได้เจอ
What the hell is that?
ให้กับกุญแจ สำหรับ
My friend,
ทางออกอย่าง นี้เพื่อน
you are looking at a genuine, precision-targeted Cleo supply drop.
นี่แหละดูความสุดยอดขอ ง ไฟเป็นเหตุ
So,
เอาล่ะ
still think I'm some crazy weirdo?
ฉันคิดอยู่ไหมว่าฉันเป็นคนแปลกๆ <laughs> ไม่แล้วแหละนะ ไม่คิดแล้ว ไม่คิด ไม่คิด เปลี่ยนปืนก่อน มาดิ ปุ๊บ มันเรียนกันได้ไง นี่ นี่ สอง มา ดิ
Gotta stay out of that cloud.
มาดิ มีไหม ขวามือเข้า คนหนึ่ง หนึ่ง ฮึบ หลังมือ ไม่มีหลังมืออะไรล่ะ ข้างบน โอเค ฮึบ น่าจะมีอะไรสักอย่างนะ ที่น่าจะเป็นของดีที่ไม่ใช่ขิงดองแน่นอน ลองขึ้นไปดูซิ มีอะไรมั่ง ควันท่วมเลย พยาบาล อะไรอ่ะ ซี โอ Flash Drive Mission เหรอ อืม เอามาก่อน เว้ย คือจริงๆไม่ได้อยากได้หรอก อยากได้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ส่วนซ่อมอ่ะ เข้าใจไหม อยากได้ตัวซ่อมมากกว่านะ เดี๋ยวเราไปหาดู ไปหานี่กัน <coughs> เอส บี
Red Talon thinks they've found a way to steal blueprints and gear from Cleo.
เลสทา รอนเนี่ยคิดว่า เขาจะเจอวิธีการขโมยบลูพินและอุปกรณ์จากซีโร่
They're fooling themselves. All they're doing is telling the government exactly where they are and what they're up to.
พวกเขาเนี่ยพยายาม บอก ทุกคนว่ามันอยู่ไหน
Classic psyop.
อืม ง่ายๆ ได้ยินแล้วล่ะ เขาพยายามบอก แต่ก็แบบว่า เอาแค่คนใหญ่แค่คนเดียวงั้นเถอะ แต่ก็บอกเฉยว่ามีนะ เออ ก็มีนะอึงเงี้ย เอ๋
Big success, just like I predicted.
เอาไปเลย
Wow, this is nice.
ว้าวนี่มันเยี่ยมมากเลย
I didn't expect the D O D to deliver such pristine design.
ไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยว่าจะมาส่งให้แบบ
Hold on.
นี้ เดี๋ยวก่อนนะ
The government made this? Our government?
ท่านผู้นำเนี่
What, you think those nerds at the network have the skills to build and operate an automated fleet of drones?
ยเป็นคนให้เหรอ คุณคิดว่าจะ มีไอ้เนิร์ดคนไหนอ่ะที่ มี skill ในการที่จะทำอะไรแบบ
Not likely.
นี้เหรอ
So, what do you think?
คิดว่าไงล่ะ
Yeah.
เอ่อ ดูเหมือนเป็น map ที่พาที่เห็นเหมือนกำแพงจากคนบ้าๆคนหนึ่ง
I can't be certain that the Blood Plague is evolving in the same way everywhere else.
ไม่ค่อยมั่นใจเลย เกี่ยวกับบัตรเพลงหรอกนะ แต่ก็
That said,
อย่างที่บอกนะ ฉันค่อนข้างที่จะ
I'm convinced that whatever we learn about
มั่นใจว่าทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับหุบเขา
both here and in the outside world,
แห่งนี้เนี่ย มันจะช่วย ชีวิตเรา
whatever lies at the heart of the plague infection of Marshall,
ทั้งข้างในและข้างนอกไม่ว่าอะไรที่อยู่ในใจกลางของเพกฮาร์ด
is crucial to our understanding of the Blood Plague threat.
มันคือที่มาเชล ก็คือสารกลาง นั่นเอง
I've been looking for a team that could use my skill.
มาเลยมา
Great. I knew you'd agree.
มา
Okay, let's head on over to Jurassic Junction.
มาเลยครับ ตามมา มาหมดอะ รับ หมด
Oh, don't look so surprised.
เฮ้ย อย่า ดูเซอร์ไพรส์
Of course I know where you live.
นักเลย จริงๆก็รู้แหละว่าอยู่ไหน พูดทำเพื่อ ดูก่อนที่เราต้องการเหล็กครับ เราต้องหาแวะ หาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเหล็กสักหน่อย เพื่อเอาไป โอ้ นี่ไง อันนี้ก็อันเก่าด้วย ที่เพิ่งรู้ไปก่อนหน้านี้
So, if Cleo is still up there delivering payloads, that has to mean the government is out there too.
<coughs> เอาละ ถ้า ซีโร่ยัง อยู่ระหว่างการ ขนส่งแล้วก็หมายความว่ามันก็ต้องเดินทางที่จะ
And if she's listening, then they gotta be listening too.
ให้กับผู้นำเหมือน กัน ถ้าเธอกำลังฟังอยู่แล้วก็ พ วกมันกำลังฟังเหมือนกัน
Which begs the question,
แล้วคำถามคือพวกเขารออะไรกัน
what the hell are they waiting for? Unless, of course, this is all going
รออะไรกันไม่รู้แต่รู้ๆนี่รอแน่ๆไม่ต้องการให้พวกเขาได้ยินเลยอ่ะ
I really
ถามอะไรวะ
What's wrong? Did I just blow your mind? What's something?
มีอะไรเป่าหัวอยู่หรือไง โอ้โหเอาดี
Give me a break.
เออ แค่นั้นแหละ โอ้ย หมดแล้วนี่วะ หมดแล้วแล้ว จริงๆยังไงเนี่ย ยิงปืน ยิงปืนเป็นบอ ยิงเป็นบอไอ ยิงปืนเป็นบอ ยิงไม่เป็นไหม ยิงไม่เป็นแล้วแน่นอนอ่ะ ยิงอ่ะ ยิงยิงไม่โดนเลย กูจะรั่ว
I can't carry that much.
เก็บก่อน โอเค พอละ ไป กลับ โอเค น่าจะพอดีแหละ ชื่อ quest ก็เยอะดีนะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยอะ ต้องสร้างเตียงเพิ่มปะเนี่ย อาหารนะพอละ ต้องสร้างเตียงเพิ่มแน่ๆ อืม ขับไปเรื่อยๆจ้า ว้าว เอาล่ะ ก็ได้เพื่อนมาคนหนึ่งนะครับ เป็นชื่อว่า ไอ ซี บี ใช่ไหม เออ แน่นอนว่า ไอ ซี บี ก็น่าจะต้อง เก่งด้านคอมพิวเตอร์ ดังนั้นก็เป็นตัวแปรสำคัญเลย โอเค ถึงและ จูราสสิกจังชั่น บ้านของเรา รู้สึกว่ามีหลังเดียวด้วย น่าจะต้องเล่นหลังนี้แหละ เพลินๆไป แต่ก็มันก็มีครบครันอยู่แล้วแหละ เฮ้ยเราบริหาร
Nice to see some new blood around here.
ยินดีที่เจอคนใหม่ๆนะ
Hey, this place looks nice.
เฮ้ย ที่นี่ดู ดีนะ
I'll let you know when I'm ready to call for our next Cleo supply drop.
จะบอกให้รู้นะว่าจะเจอ คีโอ สปายเมื่อไหร่ ดีละ เพราะว่ากันนะ อึบ อึบ เออ เออ โอเค ทำสัก เกือบม่อง
Are we having fun yet?
สนุกไหมล่ะ สนุกมากเลย เอาละเก็บเคมีคอล อันนี้ก็เพกหาสามคน พอดี
Getting myself checked out might not be a bad.
ชาเวต
Go get checked out.
เดี๋ยวจะไปเช็คหน่อยนะ
Works like it should.
ว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่ไหม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะมีไอเยอะหน่อย แล้วก็อาจจะกระตักบ้างต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาทุกคนไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I can't believe we found a base as big as this one.
ไม่อยากคิดว่าได้ว่าเจออะไรที่ใหญ่ขนาดนี้ อะไรนะ